สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับมาอัปเดตนะครับความเป็นอยู่ของ ลูกไก่นะครับ ที่ได้เคยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้ก็ ลูกไก่ของเราก็มีอายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ตอนอายุครบหนึ่งเดือนนะครับ สมาชิกของลูกไก่นะครับขออัปเดตสมาชิกของลูกไก่ก่อน สมาชิกของลูกไก่ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวจากแปดตัวนะครับเพื่อน เจ็ดจากแปดตัวนะครับเนื่องจาก เขาเสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สมาชิกทั้งเจ็ดตัวก็ อยู่ดีนะครับสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ สำหรับการเลี้ยงนะครับอัปเดตการเลี้ยงก็ ยังเลี้ยงบนดินอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ เลี้ยงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า เน้นเลี้ยงให้เขาอยู่บนดินเลยนะครับเขาจะได้คุ้นเคยนะครับแล้วก็ เวลา เปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนแปลงคอก เขาจะปรับตัวได้ดีนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสมา เล่าสู่กันฟังนะครับถึงข้อดีข้อเสียของการ เลี้ยงไก่เล็กนะครับ ระหว่างการเลี้ยงยืนกรงนะครับแล้วก็การเลี้ยงแบบ บนดินนะครับหรือว่า ยืนคอกดินนะครับ คอกทรายนะครับ สำหรับข้อดีของการเลี้ยงยืนกรงนะครับเพื่อนๆไก่เขาจะอ้วนนะครับโตไวสุขภาพดีนะครับ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะครับเพื่อนๆซึ่งทำให้ไก่ เล็กนะครับ อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนั้นเขาจะมีผิวพรรณที่ดีนะครับ สีสวยนะครับหน้าตาสดใสอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการเลี้ยงแบบยืนกรงนะครับไม่ให้ถูกดินเลยนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับเพื่อนๆข้อเสียก็คือ เวลาที่เราจะปล่อยคอกนะครับหลังจากที่หย่าแม่แล้ว นะครับ หลังจาก ที่จะไม่ให้เขายืนเลี้ยงบนกรงนะครับ เราก็จะสังเกตได้นะครับเพื่อนๆเวลาเราเอาไปปล่อยสวนหรือว่า ปล่อยในที่เลี้ยงที่เป็นบนพื้นดินนะครับ เขาจะปรับตัวได้ลำบากนะครับเขาจะปรับตัวได้ลำบากกว่า ไก่ที่เลี้ยงบนดินมาก่อนนะครับ ทำให้ จำนวนสมาชิกนะครับลดน้อยถอยลงไปนะครับ ซึ่ง ข้อเสียตัวนี้นะครับ ก็เกิดได้ทุกสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ พื้นเมืองไก่บ้านนะครับ หรือว่าไก่ พันธุ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินนะครับกับ กับพื้นนะครับ ที่มี ดินมี สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ เพื่อนๆร่างกายเขายังปรับตัวไม่ได้นะครับ ส่วน ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นต่าง หรือว่ามีข้อแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงแบบยืนกรงครับ ต่อไปก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ถึงข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงแบบอยู่บนดินนะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับการเลี้ยงบนดินนะครับ เอาข้อข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับ ข้อเสียก็คือ ดินที่เป็นคอกเลี้ยงหรือว่า เป็นที่เลี้ยงไก่เรานะครับ ตั้งแต่อายุ แรกเกิดจนถึง โตขึ้นมาสองเดือนสามเดือนเนี่ย เหมือนกันกับเลี้ยงยืนกรงเนี่ย ดินเขาจะมีพวก เชื้อโรคต่างๆได้ง่ายนะครับ น้ำดื่มอะไรต่างๆก็จะปนเปื้อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็ การกินต่างๆ เขาก็จะกินแบบเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ กินไส้เดือนกิน แมลงต่างๆนะครับ ทำให้เขาก็มีโอกาสติดโรคได้ง่ายนะครับ แต่ถ้า พ้นวัยนะครับ อย่างเช่นพ้นวัยแรกเกิดไป อายุสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ถ้าเขามีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วเนี่ย เขาจะปรับตัวได้เองนะครับเพื่อนๆ ส่วน ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ เวลาที่ไก่เจริญเติบโตไปนะครับ เขาจะมีอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ย เวลาเราไปปล่อยสวนหรือปล่อยที่เลี้ยงนะครับ ในพื้นที่กว้างๆนะครับ แล้วก็โดนลมโดนแดดโดนฝนนะครับ โดน มีดินมีโคลนนะครับ เขาจะมีอัตรารอดที่สูงกว่านะครับเพื่อนๆ มีอัตรารอดที่สูงกว่า ไก่ที่เลี้ยงบน การยืนกรงนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรามาทั้งหมดก็เป็นข้อดีข้อเสียของการเลี้ยง แบบ บนดินนะครับ เลี้ยงแบบในคอกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เห็น แย้งเห็นต่างก็สามารถแนะนำติชมได้นะครับ ส่วนตัวผมเองครับ ก็เลี้ยงไก่แบบ บนดินนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ผมจะยืนกรงเฉพาะตอนที่ แยกแม่ไก่ออกจากรังนะครับ แรกเกิดนะครับ แค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้เขาเลี้ยง ลูกนะครับ หรือว่า ลูกไก่จะอยู่บนดินอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะนะครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับการ ดูแลลูกไก่ของแต่ละคนนะครับ สำหรับลูกไก่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็มีอายุได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ เขาก็ปรับตัวได้ดีนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ กินเก่งนะครับ แล้วก็ สามารถ กินอาหารเม็ด ที่โตขึ้นมาแล้วรวมถึงข้าวเปลือกและเม็ดข้าวโพดได้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจการเลี้ยงไก่นะครับก็เริ่มต้นไม่ยากครับแค่มีพื้นที่ไม่มากมายแล้วก็สามารถ ใช้เสียงได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ มีความรู้นะครับ พื้นฐานในการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับทั่วๆไปก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองครับก็ได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงประสบการณ์และก็วิธีการเลี้ยงนะครับใดๆก็ตามนะครับ การเลี้ยงไก่ให้ดี นั้นขึ้นอยู่กับ อีกปัจจัยหลักนะครับก็คือการดูแลเอาใจใส่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ การ ทำความสะอาด การดูแลการหยอดวัคซีนต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับที่ ทำเป็นแล้วนะครับก็ช่วยแนะนำติชม กันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังทำไม่เป็นนะครับหรือว่า ยังเป็นมือใหม่นะครับก็สามารถเข้ามารับชมเพื่อเป็น ประโยชน์ต่อการเลี้ยงไก่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมให้กำลังใจนะครับกันเรื่อยมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับความน่ารักของลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวนะครับลูกเจ้าดาราพยัคฆ์นะครับกับ แม่หลานพยัคฆ์น้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับรับชมความน่ารักของ ลูกไก่ได้เลยนะครับ